สวัสดีค่ะเกศินี อุ่มเอิบวันนี้มารีวิว ประโยชน์ของเผือกและคุณค่าทางโภชนาการ เผือกทาโร่เป็นพืชล้มลุกที่นิยมนำมาทำขนมหวาน เนื่องจากสามารถนำมาทำได้หลากหลายรูปแบบที่สำคัญ ขนมที่ทำจากเผือก นั้นมีรสชาติดี ซึ่งส่วนที่ใช้ในการรับประทานคือ ส่วนหัวของเผือกที่อยู่ใต้ดิน ในประเทศไทยเผือกที่นิยมนำมาทำขนมและอาหารนั้น คือเผือกหอม โดยมีลักษณะเป็นเผือกชนิดหัวใหญ่ แต่ละหัวมีน้ำหนัก 2-3 กิโลกรัมนำมาใช้ต้มรับประทานมีกลิ่นหอมกับใบใหญ่มีสีเขียว ซึ่งนอกจากเผือกหอมจะมีรสชาติที่อร่อยถูกปากแล้วนั้น เผือกยังมีประโยชน์และคุณค่าต่อสุขภาพของเราอย่างมากมาย สรรพคุณของเผือก เผือกประกอบด้วยสารอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์หลากหลาย อาทิเช่น โปรตีน เบต้าแคโรทีน วิตามินบี วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก โพแทสเซียม แมกนีเซียม โซเดียม ฟลูออไรด์ และซาโปนิน เนื่องจากเผือกมีธาตุเหล็กและฟลูออไรด์สูง จึงช่วยในการเสริมสร้างกระดูกแข็งแรงและป้องกันฟันผุ นอกจากนี้เผือกยังเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงลำไส้แก้อาการท้องเสีย อีกทั้งยังช่วยบำรุงร่างกาย ในเรื่องของการย่อยอาหารป้องกันโรคหัวใจ ลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเลือด และความเสี่ยงของการเป็นเบาหวาน บำรุงสายตาที่สำคัญยังเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายและบำรุงระบบประสาทอีกด้วย เมื่อรู้สรรพคุณและประโยชน์ของเผือกอย่างนี้แล้ว ลองนำเผือกใช้ในการประกอบอาหาร หรือทำเมนูของหวาน ของว่างนะคะ เพราะนอกจากความอร่อยที่ได้ แล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมายทีเดียวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตาม Subscribe น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดกระดิ่งกิ๊งๆน้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักน้องเกศินีเยอะๆรักน้องเกศินีนานๆขอบคุณมากค่ะ กดกระดิ่งกิ๊งๆน้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามคลิปใหม่ๆน้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักน้องเกศินีเยอะๆรักน้องเกศินีนานๆขอบคุณมากค่ะ กดติดตามคลิปใหม่ๆ น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ